ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go
ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องของพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับแต่ว่าโค้ดที่พี่เอามาแจกวันนี้นะครับไม่ใช่โค้ด skin ปืนแต่อย่างใดนะครับน้องๆเพราะว่าโค้ดที่พี่เอามาแจกวันนี้นะครับก็ rare กว่า skin ปืนอีกนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแบบว่าพี่เอามาแจกวันนี้นะครับก็เป็นโค้ดบัตรนะครับก็สามารถเอาไปสุ่มแล้วก็ได้ของถาวรจริงๆนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับน้องๆก็สามารถใช้ได้ 100,000 คนเท่านั้นนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับกับโค้ดตัวนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับโค้ดที่พี่เอามาแจกวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องกิจกรรมนะครับน้องๆน้องๆสามารถโหวตได้ตอนนี้นะครับก็คือวันเสาร์นะครับพี่ให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับน้องๆแต่ตอนนี้นะครับสามารถโหวตได้ตามใจเนาะว่าน้องๆอยากได้อะไรนะครับเพราะว่าพี่จะยกตัวอย่างไป1อันเนาะหรือว่า2อันนะครับขึ้นไปให้โหวตวันเสาร์นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะไปว่าวันเสาร์โหวตได้หมายเลข1กับหมายเลข2แล้วก็วันอาทิตย์นะครับรอรับของได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในช่องของพี่นะครับแล้วก็เหลือกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆนะครับดูให้ถึง 15,000 วิวนะครับน้องๆเพียงเท่านี้น้องๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับตัวละครเอล็อก1ตัวกันแบบฟรีๆนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมในช่องนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับน้องๆที่สำคัญไปก่อนนั้นกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าพี่ลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะแล้วก็จะได้เข้ามาเอาโค้ดก่อนเป็นเพื่อนเขาเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปเอาโค้ดนะครับน้องๆเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้างเนาะว่าวันนี้นะครับมีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับกับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเพียงแต่น้องๆนะครับเข้าไปเล่นในเกมนะครับแล้วก็ฆ่าคนนะครับน้องๆให้ได้เนาะแล้วก็มันจะมีกล่อง money หรือว่ากล่องเงินตัวนี้นะครับน้องๆจะเป็นมัดเงินตัวนี้นะครับก็สามารถเก็บจากศพคนนะครับแล้วก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นตาล่าหรือว่า ท่าทางแล้วก็บัตรเพชรนะครับน้องๆก็บัตรเพชรมีจำนวน5บัตรกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้นะครับก็ไปฆ่าคนได้นะครับน้องๆแล้วก็เอามาแลกตรงนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆทุกๆศพจะมีกองเงิน1กองนะครับที่ให้เราเก็บนะครับน้องๆแล้วก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะครับก็ถือว่าสำหรับสายฟรีก็ไม่น่าพลาดเลยนะครับกับกิจกรรมตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆสำหรับสายเติมนะครับก็สามารถมาเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับก็คือชุดตัวนี้น้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ในนั้นก็มีหลากหลายนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ชุดนะครับน้องๆก็คือในนั้นก็มีไอวอลด้วยแล้วก็ตัวละครด้วยแล้วก็ท่าทางนะครับน้องๆแล้วก็กล่องปืน X8 ก็ยังมีนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ชอบกล่องปืน X8 หรือว่าชอบไอวอลนะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับแต่ต้องมีเพชรนิดนึงเนาะก็แบบว่าสำหรับสายเติมนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือสายฟรีก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เพชรเล่นน้องน้องๆมันจะมีแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับมันจะเป็นปืนให้เรายิงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยกับกิจกรรมตัวนี้สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เติมอยู่แล้วนะครับก็สามารถมาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมเหมือนกันนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้เนาะก็แบบว่าเติมครบตามจำนวนที่เขาบอกนะครับก็เป็นแบบว่า 99 เพชรแล้วก็ 199 แล้วก็ 299 นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะส่วน 99 เพชรนะครับจะได้เป็นโปรไฟล์นะครับแล้วก็ 199 นะครับพี่ก็อยากได้มากนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็จะเป็นหน้ากากโม่งนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ 299 นะครับก็จะเป็น skin มีดตัวนี้เลยนะครับก็ถือว่า skin ทองกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้ก็ถือว่า rare กันเลยทีเดียวนะครับก็ไม่มีขายเนาะกับ skin มีดตัวนี้นะครับแต่ไม่แน่นะครับอนาคตข้างหน้าอาจจะมีขายก็ได้นะครับน้องๆกับ skin มีดตัวนี้เนาะก็ถือว่าสำหรับใครที่มีตอนนี้นะครับก็ถือว่า rare กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆคลิปนี้นะครับน้องๆถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าข้างบ้านพี่นะครับมีการก่อสร้างเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะทำให้เงียบที่สุดนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้เขาสร้างบ้านข้างพี่นะครับก็มีเสียงนิดนึงนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนกิจกรรมต่อมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยเนาะก็ถือว่าสำหรับสายฟรีนะครับก็โดนใจสิ่งนี้เลยนะครับเพราะว่าเพียงแต่น้องๆนะครับไปดูแข่งขันโปรลีกนะครับน้องๆแล้วก็เอาคำตอบจากแข่งขันโปรลีกนะครับมาตอบตรงนี้นะครับน้องๆเพราะว่าคำถามที่เขาเอามาถามนะครับก็มีแต่คำถามแข่งขันโปรลีกทั้งนั้นเนาะก็แบบว่าสามารถไปดูแข่งโปรลีกได้แล้วก็เอามาตอบตรงนี้ได้นะครับในนั้นก็มี skin ปืนนะครับน้องๆแล้วก็ชุดแล้วก็กระเป๋านะครับแล้วก็กล่องสุ่มกอซ่าด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่า rare กันเลยทีเดียวเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่มี skin ปืนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับน้องๆก็สามารถมาเอา skin ลูกซองตรงนี้ได้นะครับก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชุดคาวบอยแบบเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแล้วก็กระเป๋าเลนแรกันอีกหนึ่งกระเป๋านะครับน้องๆแล้วก็กล่องสุ่มกอซ่ากันอีกนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีก็ถือว่าคุ้มเนาะสำหรับพี่พี่ว่าคุ้มโคตรๆนะครับเพียงแต่เราไปดูแข่งโปรลีกนะครับแล้วก็เอามาตอบตรงนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าง่ายๆนิดเดียวนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆนะครับไปดูโปรลีกให้จบแล้วก็มาตอบคำถามแล้วก็รับของได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมตัวเมื่อกี้นะครับน้องๆงั้นเราไปดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องกับร้านค้าตัวนี้นะครับก็คือชุดหมีตัวนี้ก็แบบพี่รายงานไปเมื่อกี้เนาะกับกิจกรรมตัวเมื่อกี้นะครับน้องๆแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับน้องๆก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่ามีสถานะใหม่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสถานะใหม่ด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่า rare กันเลยทีเดียวเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เป็นสาย M60 อยู่แล้วนะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับก็เข้ามาที่ร้านค้าแล้วก็เข้ามาตรงกล่องแล้วก็สุ่มได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็มาพร้อมกับสถานะใหม่นะครับก็คือเจาะเกราะถึง 2 ขั้นกันเลยทีเดียวนะครับก็แบบว่าเจาะเกราะ2แล้วก็บวกแม่นยำ1นะครับแต่ลด magazine นะครับน้องๆก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปืนตัวนี้นะครับมันมี magazine เยอะอยู่แล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะกับ skin ตัวนี้นะครับแล้วก็พี่ไม่ใช้ skin ตัวนี้นะครับเพราะว่าพี่ใช้ตัว skin สีม่วงเนาะก็เป็น skin ลั่น2นะครับน้องๆกับ skin M60 ตัวนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เป็นสาย M60 นะครับก็มีไว้ก็ดีนะครับน้องๆเพราะว่ามันเจาะเกราะด้วยนะครับกับ skin ตัวนี้เนาะก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับตัวละคร A-Lock ตัวนี้นะครับน้องๆก็มีคนโหวตมาเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างไปวันเสาร์ละกันเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ให้พี่แจกตัวละคร A-Lock ตัวนี้นะครับก็โหวตมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกกันมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกทุกสัปดาห์ก็ได้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ก็โหวตกันมาเยอะๆล่ะสำหรับน้องคนไหนที่ไม่มีตัวละคร A-Lock ตัวนี้เล่นเนาะหรือว่าตัวละครตัวอื่นก็ได้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้เนาะอันไหนที่แจกได้พี่ก็จะทำการแจกให้นะครับเพราะว่าพี่เอาใจสายฟรีนะครับเพราะว่าช่องพี่ทำขึ้นมาเพื่อสายฟรีนั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าพี่ก็เคยเป็นสายฟรีมาก่อนแล้วก็พี่ก็จะมาเติมให้สายฟรีเนาะเพราะว่าพี่เข้าใจหัวอกสายฟรีนะครับเพราะว่าไม่ได้มีเพชรใช้เนาะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากมีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับน้องๆหรือว่าอยากเปลี่ยนชื่อเกมนะครับไม่ชอบชื่อผมเหมือนบอทเลยพี่นี่นะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปพี่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับน้องๆให้ถึง 15,000 คนติดตามนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกน้องๆเนาะส่วนจะแจกกี่บาทนะครับไปสรุปกันตอนถึง 15,000 คนติดตามแล้วแล้วกันนะครับน้องๆ
แล้วก็
กิจกรรมในร้านค้านะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับที่ให้เราเล่นด้วยนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเนาะก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยแล้วก็กล่องต่างๆมากมายนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นกล่องไอวอลหรือว่ากล่องต่างๆนะครับแล้วก็ท่าทางตัวนี้ก็มีนะครับสำหรับน้องๆที่อยากได้ท่าทางแบบว่า เนาะแบบว่าเดแลนะครับน้องๆแล้วก็ไอวอลตัวนี้นะครับก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็ skin กระบะแล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับก็เป็น skin โทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะในนี้ก็มีหลากหลายกล่องนะครับเขาก็แยกมาให้นะครับน้องๆก็อยากได้อันไหนก็สุ่มอันนั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้อันไหนนะก็มาสุ่มได้นะครับน้อง งั้นมาถึงตอนนี้พี่จะแจกโค้ดแล้วกันนะครับน้องๆมา ก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปใส่ได้เนาะก็สามารถใส่ได้ 100,000 คนเท่านั้นนะครับน้องๆก็มีจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับกับโค้ดตัวนี้เนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าพี่มีกิจกรรมท้ายคลิปด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากรู้เนาะว่ากิจกรรมท้ายคลิปเป็นอะไรยังไงนะครับน้องๆแล้วก็ใครที่อยากได้นะครับก็เอาไปใส่ได้นะครับน้องๆมันจะเป็นบัตรเนาะแล้วก็เอาไปสุ่มนะครับน้องๆแล้วก็ให้เราไปสุ่มแล้วก็บางทีก็ได้ของแร่ๆกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนที่ได้อะไรก็มาบอกพี่ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เคยใส่ไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาบ่นนะครับว่าพี่มันใส่ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับโค้ดตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้นะครับแต่ว่า1คนนะครับสามารถใส่ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เอาไปใส่นะครับก็ไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ไม่เคยใส่นะครับก็เอาไปใส่ได้ตามปกตินะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับพี่ก็ได้สรุปกิจกรรมให้ดูแล้วก็โค้ดมาแจกด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้โค้ดก็ไปเอาที่ใต้คลิปพี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดไปใต้คลิปให้เนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่สนใจกิจกรรมตัวไหนนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากได้เพชรอยากได้ตัวละครก็เล่นกิจกรรมที่พี่แจกเนาะแล้วก็โหวตได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้ที่พี่มาสรุปให้ดูนะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปเลยนะครับน้องๆเพราะว่าช่องของพี่นะครับน้องๆทำขึ้นมาเพื่อแบบว่า สำหรับสายฟรีนะครับใครที่เป็นสายฟรีนะครับก็สามารถเข้ามาดูในช่องของพี่ได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เป็นสายฟรีนะครับก็สามารถดูได้เหมือนกันเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย